สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนพารวยนะคะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะตรงกับวันที่ 12 มีนาคม 2566 นะคะ แอดค่ะ พามาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะคะ ของจังหวัดนนท์เนาะเป็นที่ที่สักการะเลื่อมใสของคนจังหวัดนนท์ค่ะ อีกที่หนึ่งเนาะอันนี้เป็นองค์ปู่พญานาคค่ะ ด้านหน้านะคะเป็นองค์ปู่ ศรีสุโธของเรานี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าตรงบริเวณนี้ค่ะ เคยมีคนเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนคนที่เขาแบบมีญาณสื่อสัมผัสท่านได้ค่ะ เขาก็มาบอกให้สร้างตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ตามละแวกแถวนี้นะคะชาวบ้านนะคะก็จะมาเขาเรียกว่า มาไหว้เนาะมาถวายเครื่องสักการะบูชานะคะ เป็นที่น่าแปลกมากๆค่ะ องค์ปู่นะคะ ประทานเขาเรียกว่าประทานพรนะคะ ให้กับ FC เนาะให้กับชาวบ้านละแวกเนี่ยค่ะ คนไหนที่ทำมาหากินลำบากใช่ไหมคะ มาขอพรท่านกลับไปก็ค้าขายดีค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะแนนพารวยก็มากับรวยไม่เลิกค่ะ ตอนนี้รวยไม่เลิกกำลัง เขาเรียกว่าขอพรจากปู่อยู่ค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ บริเวณด้านข้างนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ องค์ปู่ศรีสุโธที่ตั้งอยู่นะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เขาทำแบบจำลองท่านเป็นกายาสีดำค่ะ เนาะ แผ่พังคีนะคะ5 เสียนค่ะ เนาะเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลย นี่ค่ะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ เคยมีชาวบ้านละแวกใกล้เคียงตรงนี้เนาะเคยเล่าให้แอดฟังค่ะ ว่าแต่ก่อนเนาะ มาขายของแถวนี้ค่ะ มาขายของแถวนี้เนาะแล้วก็ ขายของไม่ดีเลย วันนั้นทั้งวันขายของยังไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ตอนเย็นเขาผ่านมาเขาเลยขับรถมาตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ มายกมือไหว้ท่านอธิษฐานจิตเนาะตั้งจิตอธิษฐานไม่ได้จุดธูปอะไรนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเนาะด้วยใจบริสุทธิ์แล้วก็บอกว่า ปู่ช่วยลูกด้วยเนาะ ลูกลำบากจังนะหาเงินหาทองลำบากยังขายของไม่ได้เลยใช่ไหมคะ สิ้นคำที่พี่เขาอธิษฐานจิตเรียบร้อยใช่ไหมคะเขาก็กลับไปขายของค่ะ ผลปรากฏว่าหลังจากที่กลับมาไหว้ปู่แล้วกลับไปขายของขายของดีค่ะ ของเกลี้ยงหมดร้านเลยพี่เขาขายดอกไม้เนาะ ค่ะ แล้วเขาก็หลังจากนั้นเขาก็ศรัทธาปู่เรื่อยๆค่ะเขาก็มาครั้งที่สองเขามาจุดธูปค่ะ จุดธูปเลขเนี่ยค่ะธูปเสี่ยงทายเนาะ พอจุดธูปแล้วก็ได้เลขเขาก็เอาไปซื้อเขาก็ได้ ตัวเลขจากปู่เนี่ยนะคะ เอาไปเสี่ยงโชคแล้วถูกเนาะ ถูก3ตัวตรงๆค่ะ แต่ว่าถูกไม่เยอะเนาะ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ศรัทธาและเลื่อมใสปู่มาตลอด ทุกๆวันพระค่ะ เขาก็จะนำดอกไม้เนาะ ดอกไม้ ผลไม้มาถวายปู่ค่ะ เพื่อเป็นเครื่องสักการะเนาะ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะเนาะ แต่สำหรับตัวแอดอะแอดเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่า สิ่งเหล่านี้มีจริงค่ะเนาะ สิ่งที่มองไม่เห็นเขาเรียกสิ่งเหนือธรรมชาติค่ะ อยู่ที่เราศรัทธาค่ะ ถ้าเรา ตั้งมั่นจิตส่งไปถึงท่าน แอดคิดว่าท่านจะได้ยินเขาเรียกว่า เสียงคำขอจากเรานะคะ เสียงภาวนาหรือว่า เสียง อวยพรจากเราค่ะ นี่นะคะ คือตรงนี้ก็จะย้อนแสงหน่อยนะคะ คือจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่า แอดจะบอกว่าเป็น อะไรที่สวยมากๆค่ะ เขาทำแบบโอเคเลย นะคะ สีกายท่านก็จะเป็นแบบ สีดำเหลือบๆเขียวนะคะ มีเหลือบๆสีเขียวด้วยเนาะ ตอนที่แอดอยู่ที่เนี่ยนะคะก็บ่อยมากๆเลยที่แอดผ่านแล้วก็ใจแอดก็ฉุกคิดแบบว่าอยากจะเข้ามาอยากจะเข้ามานะคะ วันนี้ถือว่าเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีค่ะ เนาะ ก็เลยได้เข้ามากราบขอพรปู่และมาจุดธูปเสี่ยงทายนะคะ ไปฝาก แฟนช่องด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอตัวเลขสักครู่นะคะ
ตัวที่สองเป็นเลข8ค่ะ
นี่นะคะ รวยไม่เลิกนี่ อยู่ข้างหน้าธูปเลยนะคะ นี่ค่ะ แอร์จะขยายให้ชมนะคะ นี่ค่ะมาแล้วค่ะ2ตัวนะคะ ตัวแรกคือเลข1ค่ะ ตัวที่2คือเลข8ค่ะ โอ้แล้วก็อากาศค่อนข้างดีนะคะ ตอนนี้ลมพัดมาเป็นระยะระยะค่ะ ไม่ร้อนนะคะ นี่นะคะ ในระหว่างรอธูปนะคะ อันนี้เป็นคาถาบูชาปู่ค่ะ นะคะ ขอทรัพย์ จากพญานาคราชนะคะ ตัวนี้เป็นคาถานะ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ เผื่อใครอยากจะนำไปท่องไปสวดนะคะ
กาย วาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทเทวะปูเชมิทุติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทเทวะปูเชมิตติยัมปีกายวาจา
นี่นะคะ
วาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทเทวะปูเชมิ เมตตัญจะมหาราโอ ปิโยนาคะขัน ทับปริตัง
เราไปเลิกค่ะขอขยับที่นิดนึงจะได้ให้ FC เขาได้ดูคาถาที่เต็มๆอะค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะเผื่อใครต้องการที่อยากจะท่อง
ปูคาถาขอ ทรัพย์เนาะค่ะขอทรัพย์จากปู่
ค่ะ มีคาถาบูชาปู่และคาถาขอทรัพย์จากปู่นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ในระหว่างที่เรารอ
ค่ะตัวที่สามก็เริ่มแล้วค่ะเห็นหัวม่วนๆขึ้นมาแล้วค่ะ
ตัวเลขนะคะจากธูปเนาะ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานถึงท่านนะคะเพียงแค่ระลึกถึงค่ะท่านก็ได้ยินค่ะท่านหูทิพย์ตาทิพย์นะคะ มือแอดอาจจะสั่นๆหน่อยนะคะวันนี้แอดไม่ได้นำขากล้องมาค่ะ
คาถาขอลาภขอโชคขอลาภจากปู่ท่านเนาะค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
มาแล้วค่ะตัวที่สามน่าจะเป็นเลข 6 ค่ะ
ขออนุญาตนะคะแม่นางรำขอขยับให้นิดนึงนะคะ
สวยงามมากค่ะ
นี่ค่ะ คาถาเต็มๆขององค์ปู่ค่ะ
ค่ะ
โอเค ได้ครบหรือยังคะยังเนาะเดี๋ยวเราให้ธูปหมดก้านแล้วเดี๋ยวแอดจะแพลนเลขธูปให้ชมนะคะ
ค่ะ ออกมาแล้วค่ะแนนพารวย
ค่ะ
186ค่ะ
ถ้าปกติเวลาเขาดูเลขธูปเขาดูจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะรวมไม่เลิกมันก็จะเป็น
เลขสวยงามมาก แล้วก็เป็น 681
681ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยว
แต่ถ้าอ่านลงจะสวยกว่า8
ค่ะ
เอ้ย186
ค่ะ
เนาะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปชมขออนุญาตนะคะขอขยับเข้าที่เดิมขออนุญาตค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายตัวเลขธูปนะคะ
ค่ะ ค่ะ สรุปเลขธูปของปู่ศรีสุโธเนาะ ก็
นี่นะคะ
3ตัวก็คือ681ถ้าอ่านลงกัน186เนาะค่ะ
ค่ะ ดูเอานะคะตัวเลขอะไรแคปหน้าจอไว้นะคะแอดไม่ได้เขียนตัวเลขขึ้นให้เนาะ อันนี้เนาะให้ FC ดูได้เลยว่าเป็นเลขอะไรแล้วก็ ถ้าดูแล้วเห็นแล้วช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปให้ด้วยนะคะว่าเป็นเลขตัวเดียวกันตรงใจกันหรือเปล่านะคะ โอเค
ค่ะ
ชัดๆเลยนะคะ ชัดๆนะคะ186หรือ681นะคะตัวนี้เนาะอ่านได้2แบบค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณ FC แฟนช่องทุกๆท่านนะคะที่ร่วมรับชมนะคะจนจบคลิปนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ